สวัสดีเพื่อนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ ทริปนี้เฮาสิเดินทางจากอำเภอวังน้ำเขียวนะครับ ไปอำเภอศรีราชาเพื่อหาที่พักอยู่บางพระศรีราชานะครับ เส้นทางสายนี้ก็สิผ่านอ่าอำเภอวังน้ำเขียว อุดมทรัพย์ไทยสามัคคีศาลเจ้าพ่อ ไปฮอดอำเภอนาดีครับบุข้ามนะครับอำเภอกบินบุรีเมืองเก่าและอำเภอศรีมหาโพธิ์อำเภอแปลงยาว ไปฮอดอำเภอเมืองชลบุรีตำบลแสนสุขนะครับ แล้วเฮาสิไปอำเภอศรีราชาต่อนะครับ บางพลับ บางพระเพื่อจะไปหาที่พักที่หันนะครับ ตอนนี้เราเดินทางจุดถึงเขาปักครับ เขาปัก วังน้ำเขียวกบินบุรีเฮาจะไปเที่ยวทะเลกันครับ เที่ยวทะเลคนภาคอีสานเนาะผมเป็นคนภาคอีสานอยู่เรื่องโคก ก็โดนๆเที่ยครับสิได้ไปเบิ่งเที่ยวเบิ่งทะเลนำเพิ่นทิวทัศน์ข้างทางก็ สวยงามนะครับ ถนนก็เพิ่งเฮ็ดใหม่ บางช่วงบางตอนนี่เขาสิมีอ่า เป็นผนังกำแพงนะกั้นไว้นะครับบ่ให้สัตว์แล่นตัดหน้ารถนะครับ การขับขี่เนี่ยควรจะเคารพกฎจราจรอย่างเคร่งครัดนะครับเนาะป้ายเพิ่นว่าจั่งใดก็เขียนไปจั่งซั้นล่ะครับ ไปให้ขับไปจั่งซั้นล่ะครับ ระวังการใช้เกียร์สูงเกียร์ต่ำเฮ็ดตามป้ายเพิ่นบอกนะครับ เพราะว่าถนนสายนี้คันขาลงนี่รถนี่สิแล่นแหกโค้งก็มีเป็นประจำครับ ระหว่างทางเราก็สิผ่านอ่า อุโมงค์ของอุทยานแห่งชาติทับลานนะครับ ซึ่งเป็นอุโมงค์ที่เขาเพิ่นสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ อุโมงค์แห่งนี้ก็เป็นอุโมงค์สร้างเชื่อมต่อระหว่างผืนป่าเขาใหญ่นะครับ กับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กับอุทยานแห่งชาติทับลานครับ เพื่อให้สัตว์ได้สัญจรไปมาครับ ระหว่างสองอุทยานนี้ สัตว์เขาก็หากินข้ามไปข้ามมานะครับ เพื่อป้องกันบ่ให้รถชนรถเหยียบนี่นะครับ เป็นอุโมงค์แห่งแรกที่สร้างให้สัตว์ได้ข้ามสัญจรไปมาได้นะครับ ออกจากอุโมงค์ไปเฮาก็สิเห็นบางหม่องสิมีกำแพงกั้นเสียงบ่ให้รบกวนสัตว์ป่าแล้วก็กั้นไว้บ่ให้อ่าสัตว์ป่ากระโดดข้ามเข้ามาในบริเวณถนนนะครับ ก็ถือว่าเป็นแห่งแรกของไทยนะครับ เคยเกิดน้ำท่วมครั้งหนึ่งครับ แต่ก็ใช้เวลาบ่โดนท่วมแค่สองชั่วโมง น้ำก็ลดนะครับ เคยเป็นข่าวเป็นข่าวมาอันนี้ก็เดินทางไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเฮาสิมาฮอดอำเภอกบินทร์บุรี คันเลี้ยวขวาไปก็สิเป็นปราจีนบุรีครับ ตรงไปก็เป็นฉะเชิงเทรา รถก็ติดไฟแดงครับ ช่วงนี้อำเภอมนมพนมสารคามเลี้ยวซ้ายไปก็เป็นสระแก้วเป็นหยังไปนะครับเอาเดินทางต่อไปที่เป็นอำเภอศรีมหาโพธิ์อำเภอแปลงยาวนะครับ ตรงหม่องนี้หม่องนี้คืออำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับ การซ่อมแซมถนนก็รถสัญจรไปมาหลายก็ต้องซ่อมแซมอยู่ตลอดเวลาครับ เป็นหลุมเป็นบ่อก็มีก็เฮ็ดให้การสัญจรล่าช้าจักหน่อยก็บ่เป็นหยังครับ เฮานั่งในรถเนาะข้างนอกก็สิร้อนร้อนครับ อุณหภูมิสิร้อนจักหน่อยก็เหลือระยะทางอีกโดนเติบนะครับ กับเป้าหมายจุดหมายปลายทางเฮาคืออำเภอเมืองชลบุรีนะครับอำเภอศรีราชาเห็นมาฮอดแล้วครับก็เผลอเงียบหลับไปตื่นขึ้นมาก็ฮอดอ่าอำเภอเมืองชลบุรีแล้วครับ เราเข้าสู่อำเภอเมืองชลบุรีตำบลแสนสุขนะครับ มีหาดบางแสนนะครับนี่อยู่นี่ แต่ว่าเฮาบ่ได้แวะไปหาดบางแสนนะครับ ตรงไปเรื่อยๆเราจะไปอำเภอศรีราชาบางพระนะครับผ่านมาก็สิผ่านทางมหาวิทยาลัยบูรพานะครับก็มาติดไฟแดงกันอยู่หน้ามหาวิทยาลัยบูรพาครับ นี่ครับหม้องนี้ครับ มหาวิทยาลัยบูรพาอันนี้อยู่อำเภอเมืองชลบุรีครับตำบลแสนสุขนะครับ
ปีกเขาบอก
เราจะเลี้ยวขวาออกไปอำเภอศรีราชา บางพระ เพราะว่าไปจองที่พักไปพุ่นนะครับ ริมทะเล อันนี้เป็นตลาดหนองมนนะครับ ตลาดอาหารทะเลครับ ด้านขวามือ ขายอาหารทะเล ตลาดดังนะครับตอนนี้ อยู่กลางเมืองเลยครับ ผู้คนมาเที่ยวก็สิแวะมาตลาดหนองมนนี่แหละครับ เดินทางไปเรื่อยๆศรีราชาพัทยาตรงไปนะครับ นี่ครับศรีราชาฮอดอำเภอศรีราชานะครับ และแล้วเราก็มาถึงที่พักในซอยแคบๆนะครับ หม่นเข้ามาในซอยนี่แหละครับ หม่นเข้ามาหม่นเข้ามานี่อ๋อเห็นแล้วครับอยู่ซ้ายมือครับ จักว่าชื่อว่าจั่งใดดอกอันที่พักก็ได้บ่ได้สอบถาม เพิ่นพาไปไสก็ไปนำเพิ่นนะครับย่างเข้าไปที่พักนะครับ เห็นโอ้อยู่ริมทะเลพอดีเลยมาฮอดยามแลงครับสี่โมงเกือบห้าโมงแล้วครับห้าโมงแลงมาเบิ่งพระอาทิตย์ตกดิน นี่แหละครับหม้องพัก พักกันหม้องนี้ก็ถือว่าสะอาดสะอ้านอยู่ครับย่างลงมาเบิ่งชายหาดก่อนครับ อันดับแรกโอ้นี่ยามแลงเป็นจั่งซี้ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งตอนเช้าอีกสักอีกจักคลิปนึงนะครับ นี่หาดทรายตอนเย็น ลงทะเลก็ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะครับ มีกฎข้อห้ามมีหยังก็ปฏิบัติตาม มีเรือแคนูอิหยังให้พร้อม นี่อาหารมาเสิร์ฟมะพร้าว น้ำหอมว่าซั่นต้อนรับผู้มาพักผ่อนนะครับ คลิปนี้เฮาสิจบไปส่ำนี้ซะก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่เด้อครับ คลิปต่อไปสิพาไปไสในอำเภอศรีราชา ชลบุรี ติดตามชมกันเลยครับ ขอบคุณครับ